ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพสหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูติในเยเมนมากกว่า 60 เป้าหมาย สหรัฐอเมริการะงับยับยั้งไม่ให้อิสราเอลลงมือโจมตีสถานีด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 17 เมษายน 2025 แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 16 และ 17 เมษายน 2025 กองทัพสหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินรบออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินในพื้นที่ตะวันออกกลาง เข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูติในเยเมน หลายสิบพื้นที่เป้าหมาย การโจมตีที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาได้ระบุว่า 32 พื้นที่เป้าหมายทางทหารถูกโจมตี เป็นการโจมตีในพื้นที่เขตเมืองหลวงของเยเมน คือเมืองซานา เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาพุ่งเป้าโจมตีเข้าใส่คลังอาวุธ บังเกอร์ และฐานทางทหารที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณภูเขาทางตะวันออกของเมืองซานา ภูเขานาคัม และในพื้นที่อัลฮาฟา รัส และบานีฮูเซส ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บอกว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในจำนวนที่นับไม่ได้ คือมันมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการที่กองทัพสหรัฐอเมริกาโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูติเยเมน ในพื้นที่ตะวันออกของเมืองซานา และการโจมตีส่วนหนึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองซานาด้วย ในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมาย ซึ่งเป็นพื้นที่ทางทหารของกลุ่มฮูติในเยเมนมากกว่า 60 พื้นที่เป้าหมาย ตามการรายงานนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารที่อยู่ใต้ดินในเขตพื้นที่อัลฮาฟา แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยภาพแผนที่โครงสร้างใต้ดินทางด้านการทหารของกลุ่มฮูติเยเมน นี่เป็นแผนภาพบริเวณพื้นที่ดังกล่าวครับ โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารใต้ดินของกลุ่มฮูติเยเมน เป็นแผนภาพในวันที่ 8 มีนาคม ปี 2022 แต่ว่าเมื่อวานนี้สหรัฐอเมริกาก็เข้าทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ตรงนี้ครับ และเมื่อวานนี้ 16 เมษายน 2025 ก็มีรายงานด้วยครับว่า มีการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูติในเยเมน ในพื้นที่เมืองซาดา แต่ว่าการโจมตีครั้งนี้ได้มีการโจมตีออกไปจากพื้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ยังไม่มีการรายงานแน่ชัดครับว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีเข้าใส่ พื้นที่ของกลุ่มฮูติเยเมนซึ่งเป็นการโจมตีออกจากพื้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาได้ไปพูดคุยเจรจากับ ผู้บัญชาการกองทัพเยเมน ในภารกิจที่จะเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายของกลุ่มฮูติในเยเมนก็ไม่แน่ใจว่าทีมที่ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเมืองซาอาดาเมื่อวานนี้จะเป็นฝีมือของกองทัพเยเมนหรือไม่ แต่ว่าในช่วงเวลานี้กองทัพสหรัฐอเมริกายังพุ่งเป้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่ของกลุ่มฮูติเยเมนอย่างต่อเนื่องครับ เป็นการป้องกันและทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารที่กลุ่มฮูติเยเมนมักจะใช้ในการโจมตีเรือรบสหรัฐอเมริกาและโจมตีเรือสินค้าที่แล่นผ่านพื้นที่ทะเลแดงและในพื้นที่อ่าวเอเดน ไม่มีการรายงานว่าการที่กองทัพสหรัฐอเมริกาโจมตีเข้าใส่บังเกอร์ใต้ดินของกลุ่มฮูติเยเมนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาใช้ระเบิดชนิดใดที่จะสามารถทำลายบังเกอร์ใต้ดินได้ นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาบินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินที่จอดประจำการอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางครับเวลานี้มีเรือรบ2ลำ คือเรือ USS Truman และเรือคาร์วินสัน ศูนย์บัญชาการการรบกลางเซนคอมของสหรัฐอเมริกาก็มีการรายงานอัปเดตการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเยเมนในแต่ละวันครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าโจมตีพื้นที่เป้าหมายตรงไหนบ้าง แต่ก็มีการนำเสนอคลิปภาพในระหว่างที่ นักบินนำเครื่องบินบินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ประจำการสแตนบายเตรียมความพร้อมในพื้นที่ตะวันออกกลาง พื้นที่เป้าหมายหลักๆที่กองทัพสหรัฐอเมริกาเข้าทำการโจมตีก็จะเป็นพื้นที่เป้าหมายทางทหารของกลุ่มฮูติในเยเมนครับ ส่วนการเตรียมความพร้อมในการที่จะรับมือหลังจากครบกำหนดขีดเส้นตายที่จะให้อิหร่านเข้ามาเจรจากับสหรัฐอเมริกาเรื่องนิวเคลียร์นั้นก็ยังคงมีการเตรียมพร้อมต่อไปครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวรอยเตอร์สได้รายงานว่า ทรัมป์ได้ระงับยับยั้งไม่ให้อิสราเอลเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในอิหร่าน ตามการรายงานได้ระบุว่าอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกันในการวางแผนและเตรียมการที่จะบุกโจมตีอิหร่านครั้งสำคัญ ซึ่งจะเป็นการโจมตีสถานีด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน รวมทั้งจะมีการส่งหน่วยคอมมานโดเข้าไปปฏิบัติการ และมีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในอิหร่านด้วย ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าการเตรียมการนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2025 นี้ แต่เนื่องจากว่าทรัมป์เกรงว่าจะเกิดสงครามในภูมิภาค จึงได้นำเสนอการดำเนินการด้านการทูตแทนการโจมตีเตหะราน แต่ก็มีการไม่เห็นด้วยภายในฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกา ซึ่งผู้บัญชาการเซนคอมของสหรัฐอเมริกา หรือศูนย์บัญชาการกลางการรบของสหรัฐอเมริกา กูริลาได้สนับสนุนการโจมตี ในขณะที่เจ้าหน้าที่อาวุโสคนอื่นๆ รวมทั้งทรัมป์ ตามการรายงานก็ได้บอกว่าเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้เดินทางไปยังกรุงวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ในความพยายามที่จะโน้มน้าวทรัมป์แต่ก็ล้มเหลว การโน้มน้าวไม่สำเร็จ การโน้มน้าวก็คงจะเป็นการพูดคุยหลักการและเหตุผล เพื่อที่อิสราเอลจะได้ทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในอิหร่าน แต่ตามการรายงานได้บอกว่าการโน้มน้าวนี้ไม่ได้ผล ทรัมป์ก็ได้เริ่มต้นเจรจากับอิหร่าน ตามการรายงานได้บอกว่าถ้าการเจรจานั้นล้มเหลว ทรัมป์ก็อาจจะกลับมาสนับสนุนการโจมตีก็เป็นไปได้ เวลานี้กองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีการส่งทหารรวมทั้งยุทโธปกรณ์ทางทหารต่างๆ เข้าไปในภูมิภาคตะวันออกกลางเพิ่มขึ้น เช่น เครื่องบินรบ เครื่องบินทิ้งระเบิด ระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตรวมทั้งระบบป้องกันมิสไซล์ตาดหรือ THAAD เป็นหนึ่งในภารกิจเตรียมการที่จะโจมตี ทางด้านอิสราเอลก็มีการพิจารณาเปลี่ยนจากการที่จะส่งหน่วยคอมมานโดเข้าไปทำการโจมตี ก็จะเปลี่ยนไปเป็นการใช้วิธีการโจมตีทางอากาศแทนการใช้หน่วยคอมมานโด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอิสราเอลก็ต้องการการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา และก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของอิหร่านด้วย ทางด้านอิหร่านเองก็ได้มีการเปิดเผยภาพโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดของอิหร่าน มีชื่อว่าอาราส 2 เป็นโดรนคามิกาเซ่ครับ ตามการรายงานสรรพคุณของโดรนรุ่นนี้ อิหร่านได้นำเสนอว่า เจ้าโดรนอาราส 2 นี่มันก็สามารถบินไปได้ไกลถึงประมาณ 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว น้ำหนักของมัน 200 กิโลกรัม ทำความเร็วได้ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีความยาว 4.5 เมตร และปีกยาว 4 เมตร สามารถบินสูงถึง 3,657 เมตร ถ้าอิหร่านปล่อยโดรนออกจากเตหะรานไปยังอิสราเอลนั้น อิสราเอลก็อยู่ในรัศมีทำการของโดรนรุ่นนี้ครับ ถ้ามีการปล่อยจากเตหะรานไปยังเทลอาวีฟก็ประมาณ 1,500 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ อิหร่านเปิดเผยโดรนอาราส 2 แต่ก็ไม่ได้มีการรายงานว่าอิหร่านมีไว้ในครอบครองกี่ลำผลิตขึ้นมากี่ลำ โดรนรุ่นนี้ผลิตโดยอิหร่านครับ แต่ก่อนหน้านี้อิหร่านก็ได้มีการเปิดเผยภาพเมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่าน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าที่เมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านนั้นมีมิสไซล์ที่มีประสิทธิภาพสูงกี่ลูก แต่มิสไซล์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของอิหร่านในเวลานี้สามารถโจมตีพื้นที่เป้าหมายได้ไกลประมาณ 2,000 กิโลเมตร ก็พื้นที่ทำการก็พอๆกับโดรนรุ่นอาราส 2 ครับ ในวันนี้ 17 เมษายน 2025 นอกจากตัวแทนของยูเครนจะไปพบกับตัวแทนของสหรัฐอเมริกาในการเจรจาสงบศึกสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว ก็มีรายงานว่าตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาก็มีการเตรียมตัวที่จะพบกับตัวแทนจากอิหร่านในการเจรจาเบื้องต้น ก็คงจะเป็นการเจรจาว่าด้วยเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่านครับ แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนหรือว่าหลักการในการที่จะพูดคุยหรือการนำเสนอความคิดเห็นหรือความต้องการของแต่ละฝ่ายนั้นมีอะไรบ้างก็ไม่ได้มีการเปิดเผยครับ การพบปะกันเพื่อการเจรจาจากทั้งฝั่งสหรัฐอเมริกาและยูเครนและสหรัฐอเมริกาและอิหร่านเกิดขึ้นในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ